ในช่วงนี้นะคะจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ที่จะเป็นวันเลือกตั้งนะคะทางกรุงเทพมหานครก็ระดมดูด้วยนะคะว่าหน่วยเลือกตั้งกว่า หกพัน หน่วยที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนั้นจะทำอย่างไรนะคะไม่ให้ได้รับผลกระทบค่ะรวมถึงวันเดินทางของประชาชนที่จะต้องเดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะเพราะว่าการออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ท่ามกลางผลกระทบของพายุฤดูร้อนหรือว่าพายุดีเปรสชันที่อาจจะทำให้เกิดลมกระโชกแรงหรือว่าฝนตกหนักได้นะคะ การดูแลของกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ดูแลแค่ว่าหน่วยเลือกตั้งทำอย่างไรที่จะให้ปลอดภัยนะคะแต่ว่าเขาดูไปถึงเรื่องการบริหารจัดการประเด็นน้ำท่วมด้วยค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาน้ำท่วมค้างอยู่บนถนนและเป็นอุปสรรคให้ประชาชนนั้นเดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่าช้ามากขึ้นนะคะทางกรุงเทพมหานครจึงได้ลงพื้นที่กันไปก่อนหน้านี้ค่ะไปดูพื้นที่ปลายน้ำด้วยค่ะสำหรับสถานีสูบน้ำต่างๆเพื่อที่จะดึงน้ำนะคะหรือว่ารองรับน้ำที่จะต้องระบายออกไปจากบนถนนนะคะแล้วก็ไหลไปตามเส้นทางน้ำไปยังสถานีสูบน้ำและออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
สิบตัว เนี่ยสิบตัวตัวละสามคิวลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เนี่ยคือแม่น้ำเจ้าพระยานะที่ออกไอ้ฝั่งที่เห็นถ่ายเนี่ยคือออกแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ซึ่งสถานการณ์สำคัญอย่างหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้นั่นก็คือการเร่งขุดลอกท่อระบายน้ำตามพื้นที่ต่างๆค่ะ
มานะครับท่านผู้ว่าท่านอาจารย์ชาติก็ได้สั่งการไว้แล้วว่าให้ทั้งห้าสิบเขตเนี่ยดูแลเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ด้วยเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวฝนอาจจะเข้ามาพายุฤดูร้อนเข้ามาในนี้ไม่กี่วันเนี่ยนะก็จะมีทั้งสองเรื่องคือเรื่องหนึ่งคือดูเรื่องเต็นท์ดูเรื่องอะไรด้วยให้ดูระวังว่าการพวกพายุฤดูร้อนเข้าอันที่สองคือให้ไปเทียบกับจุดเสี่ยงน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมาว่า หกพัน กว่าจุดหน่วยเลือกตั้งเราเนี่ยมีจุดไหนที่มีความเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมหรือไม่และสำนักงานเขตได้ได้ป้องกันล่วงหน้าไว้นะครับเออนะครับก็คิดว่าน่าน่าน่าจะโอเคอยู่แต่ให้ทบทวนไม่ประมาทครับเมื่อกี้เพิ่งสั่งการไปเนี่ยครับก็ให้ทุกเขตไป สำรวจตรวจสอบว่าหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ในเขตตัวเองนะครับลองเทียบกับบทเรียนในปีที่ผ่านมาว่ามันมีจุดไหนที่คิดว่า จะมีความเสี่ยงไหมถ้าขาดเหลืออะไรได้แจ้งมาส่วนกลางสำนักระบายน้ำได้ไปช่วยครับ